การลงทุนอสังหาริมทรัพย์มีรายจ่ายอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้าง มีเงินอะไรที่เราต้องเตรียมก่อนการลงทุนบ้าง คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับเรายังอยู่ในซีรีส์ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งวิดีโอในซีรีส์นี้นะครับ ผมตั้งใจทำขึ้นเพื่อแชร์ประสบการณ์การลงทุน และรวบรวมนะครับความรู้เกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เน้นว่าเป็นการลงทุนเพื่อปล่อยเช่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับ รวบรวมสรุปมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ ซึ่งใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เล่าเราได้ปรับ mindset นะครับหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าไปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ผมแนะนำว่านะ ให้กลับไปดูก่อนได้นะครับเนี่ยสามารถกดลิงก์ด้านบนเนี่ยครับเพื่อเข้าไปดูวิดีโอใน playlist ก่อนหน้านี้นะ ซึ่งมาถึง อี พี นี้ครับเราเดินทางมากันถึง อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องรายจ่ายครับสำหรับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ จริง ๆ ก็ไม่ใช่แค่อสังหาหรอกนะครับ การลงทุนใดๆครับ ส่วนมากก็จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นอยู่แล้ว วันนี้เราจะมา list ดูกันครับว่ามันจะมีรายจ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะได้เตรียมพร้อม เตรียมเงินสำรองกันได้อย่างถูกต้องครับ ซึ่งถ้าแบ่งตามประเภทของค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก็อยากจะแบ่งเป็นสัก สอง ส่วนหลักๆครับ คือส่วนแรกครับคือค่าใช้จ่ายในส่วนของเงินลงทุน และ สอง คือค่าใช้จ่ายเมื่อเราถือครองทรัพย์ทรัพย์นั้นแล้วครับ ผมขออนุญาตแยกเป็น สอง แบบนี้นะ เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องแรกคือส่วนของค่าใช้จ่ายในเรื่องเงินลงทุน ก็คือค่าใช้จ่ายที่เราต้องเตรียมตัว เพื่อที่จะเอามาลงทุนทรัพย์ทรัพย์นั้น ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดครับ ค่าใช้จ่ายตัวแรกนะครับที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ นั่นก็คือเงินดาวน์ครับ ผมขออนุญาตพูดเร็วๆนะครับว่าเงินดาวน์ครับเป็นเงินก้อนบางส่วนนะครับที่เราใส่ลงไปนะครับ ซึ่งมันจะไปตัดเป็นเงินต้นทั้งหมดเลยนะฮะโดยปกติแล้วครับเงินดาวน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับไปจนถึง ยี่สิบถึงสามสิบ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับสมมุติบ้านล้านหนึ่งนะ สิบเปอร์เซ็นต์ของล้านมันก็แสนแล้วถูกไหมครับ ดังนั้นเงินดาวน์ครับค่อนข้างที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนะครับ ดังนั้นผมจึงคิดว่าเราควรจะเตรียมตัวในส่วนของเงินดาวน์ให้ดีๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะพอสมควรครับ อีกทั้งนะครับการที่เราไปกู้นะครับลงทุนทรัพย์มือสองนะครับอย่างที่เราคุยกันมาแล้วนะว่า ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ถ้าใครติดตามผมมาก็อยากจะแนะนำให้ลองลงทุนเป็นทรัพย์มือสองก่อนนะครับและทรัพย์มือสองเนี่ยครับบางทีอาจจะต้องวางเงินดาวน์ถึง ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่กรณีเลยนะครับ เพราะธนาคารนะครับเขาจะไม่ให้เรากู้ทรัพย์มือสองได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ ดังนั้นครับเงินดาวน์จึงเป็นเงินส่วนแรกที่สำคัญมากๆสำหรับนักลงทุนที่จะต้องเตรียมความพร้อมไว้นะครับ ดังนั้นทรัพย์ที่เราอยากลงทุนเท่าไหร่ไป list มาครับ แล้วก็คูณ สิบ คูณ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับคือเงินดาวน์ที่เราอาจจะต้องเตรียมตัว เงินลงทุนส่วนที่สองนะครับคือค่าตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมครับอย่างที่บอกไปนะว่าทรัพย์มือสองเวลาเราไปซื้อมาครับบางทรัพย์ไม่สามารถเอามาลงทุนได้เลยนะเราอาจจะต้องมีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมครับซึ่งทั้งหมดเหล่านี้จะเกิดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับดังนั้นวันที่เราไปลงพื้นที่ครับถ้าเป็นไปได้นะถ้าเราเห็นว่าห้องมันอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมจะปล่อยเช่าครับเราอาจจะลองลิสต์คร่าวๆว่าถ้าเราจะปล่อยเช่าเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกับห้องนี้บ้างทาสีใหม่ไหมซื้อโซฟาตัวใหม่ไหมเปลี่ยนฟูกปูที่นอนใหม่ไหมทั้งหมดเนี่ยให้ลองจดมาครับแล้วมาประเมินคร่าวๆขีดเส้นใต้คำว่าคร่าวๆนะครับให้มันกลายเป็นตัวเงินออกมาเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เพิ่มมาเท่าไหร่จุดนี้เป็นจุดที่หลายๆคนไม่ทำกันนะครับผมอยากให้ทำมากๆนะโดยส่วนตัวผมบอกงี้ว่าผมทำตลอดนะครับทรัพย์ไหนที่ไปดูแล้วมันไม่พร้อมเนี่ยผมจดมาหมดเลยนะว่ามันต้องทำอะไรบ้างแล้วตีออกมาเป็นตัวเลขครับมันจะได้ตัวเลขที่ชัวร์ๆออกมาไงและค่าใช้จ่ายในส่วนเงินลงทุนตัวที่สามครับคือค่าใช้จ่ายวันโอนณกรมที่ดินครับอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายตัวสำคัญเหมือนกันนะฮะผมพูดคร่าวๆดังนี้นะเวลาเราไปโอนบ้านโอนคอนโดณกรมที่ดินครับมันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นประมาณห้าตัวหลักๆครับตัวแรกคือค่าโอนตัวสองคือค่าจดจำนองตัวสามคืออากรสแตมป์ตัวสี่คือภาษีธุรกิจเฉพาะไออากรสแตมป์กับภาษีธุรกิจครับจ่ายตัวใดตัวหนึ่งนะครับจ่ายอากรไม่ต้องจ่ายภาษีธุรกิจจ่ายภาษีธุรกิจไม่ต้องจ่ายอากรนะและสุดท้ายครับคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับมีห้าตัวนี้ซึ่งคำถามว่าใครเป็นคนรับผิดชอบนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตกลงกับผู้ขายว่าใครจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งต่อให้ใครออกก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะอยากให้ทุกคนทำสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นครับคือคำนวณค่าใช้จ่ายไอ้ห้าตัวนี้ออกมาให้เป็นเพื่อที่จะรู้ว่าเออเราต้องสำรองเงินเผื่อเงินเท่าไหร่ซึ่งในที่นี้ครับผมได้ทำคลิปนะครับอธิบายวิธีการคำนวณค่าใช้จ่ายวันโอนณกรมที่ดินไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับอยู่ในช่อง YouTube Channel นี้ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับผมแนะนำนะว่าให้กดลิงก์ด้านบนสุดนี้ครับเพื่อเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับในส่วนค่าใช้จ่ายของเงินลงทุนก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีสามตัวเงินดาวค่ารีโนเวทตกแต่งนะครับและก็ค่าใช้จ่ายวันโอนณกรมที่ดินทั้งสามตัวนี้ครับเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะค่าใช้จ่ายส่วนเงินลงทุนจบไปแล้วครับมาดูค่าใช้จ่ายเมื่อเราถือครองทรัพย์ทรัพย์นั้นกันบ้างครับค่าใช้จ่ายแรกเลยนะครับโดยส่วนมากเวลาเราลงทุนอสังหาริมทรัพย์อ่ะเราก็จะกู้ธนาคารถูกต้องไหมครับและเมื่อเรากู้ธนาคารครับมันก็จะต้องมีเงินผ่อนธนาคารออกมาเป็นรายจ่ายตัวแรกอยู่แล้วครับดังนั้นนะครับรายจ่ายตัวนี้เป็นรายจ่ายสำคัญที่ทุกคนจะต้องทำให้เป็นนะครับว่าเราต้องคิดให้ได้ว่าถ้าสมมุติเราจะลงทุนทรัพย์ราคาเท่านี้บาทเราจะต้องผ่อนธนาคารเท่าไหร่นะครับในที่นี้เราสามารถคำนวณได้ผ่านแอปพลิเคชันฟรีนะครับที่มีชื่อว่า อี แซด Financial Calculator นะครับสามารถคำนวณเงินผ่อนได้ง่ายๆเลยนะ ตรงนี้ขออนุญาตไม่ลง detail นะครับ เพราะผมเคยได้ทำคลิปสอนนะครับ ไว้แล้วนะฮะ อธิบายไว้อย่างละเอียดเลย ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถเข้าไปดูวิธีการคำนวณเงินผ่อนบ้าน โดยใช้โปรแกรม อี แซด Financial Calculator เนี่ยครับ กดลิงก์ด้านมุมบนสุดเนี่ยครับ เพื่อเข้าไปดูก่อนได้ครับ ดังนั้นครับ เราก็รู้แล้วนะฮะว่าค่าใช้จ่ายตัวแรกเมื่อเราถือครองจะต้องมีเงินผ่อนธนาคารถูกต้องไหมครับตัวที่สองครับคือค่าใช้จ่ายส่วนกลางต่างๆครับ ถ้าเราซื้อโครงการจัดสรรหรือโครงการคอนโดมิเนียมครับ มันก็จะมีค่าส่วนกลางที่เราจะต้องจ่าย ดังนั้นเราควรที่จะ list ออกมาด้วยนะครับว่าแต่ละปีเรามีภาระที่จะต้องจ่ายค่าส่วนกลางเท่าไหร่ เพราะโดยส่วนมากครับในมุมที่เราเป็นนักลงทุนนะครับเราก็ต้องออกค่าส่วนกลางอยู่แล้วเนาะผู้เช่าคงไม่ได้มีหน้าที่มาออกค่าส่วนกลางให้เรานะครับเป็นประมาณนี้ หรือถ้าเราอยากให้เขาออกครับเราก็บวกเพิ่มไปในค่าเช่าไปเลย เราไม่ต้องบอกเขานะว่าให้แยกค่าส่วนกลาง มันดูไม่ค่อย make sense เนาะนะครับดังนั้นก็เราควรจะคำนวณค่าส่วนกลางไว้ด้วยนะครับว่ามันมีภาระต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่ละโครงการก็จะแตกต่างกันไปนะครับและค่าใช้จ่ายตัวที่สามครับค่าใช้จ่ายตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายตัวใหม่นะครับที่เพิ่งมีมาในปี หกสาม นี้เลย นั่นก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ คือการที่เราไปซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับซื้ออสังหาริมทรัพย์ครับและเมื่อเรามีอสังหาริมทรัพย์ เราจำเป็นที่จะต้องชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นอีกหนึ่งรายจ่ายนะครับที่จะต้อง concern กันมากๆแต่ผมแอบกระซิบไว้นิดนึงนะครับว่าสำหรับคนที่ลงทุนปล่อยเช่านะเราจะโดนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่เยอะนักหรอกนะครับต่อให้เรามีหลายหลังก็ตามนะแต่สุดท้ายคุณควรจะต้องคำนวณให้เป็นอยู่ดีครับว่าเฮ้ยบ้านที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะต้องมีภาระภาษีที่ดินเพิ่มเท่าไหร่นะครับซึ่งอีกแล้วนะครับว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับการคำนวณภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พร้อมจำแนกประเภทให้อย่างละเอียดเลยนะครับอยู่ในช่อง YouTube Channel นี้แหละครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับสามารถกดลิงก์ด้านบนนี้ครับเพื่อเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับและค่าใช้จ่ายเมื่อถือครองตัวสุดท้ายครับคือภาษีเงินได้ครับแน่นอนว่าเมื่อเราลงทุนอสังหาริมทรัพย์มีคนมาเช่าเรามีรายได้ สิ่งที่ต้องทำเมื่อมีรายได้คือการเสียภาษีครับดังนั้นการคำนวณภาษีเงินได้ที่จะมีมาหลังจากเราได้ค่าเช่าเนี่ยจึงสำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตยังไม่ลงเป็น detail แบบเต็มแล้วกันนะครับเดี๋ยวอนาคตผมสัญญาว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปการคำนวณภาษีเงินได้สำหรับคนที่ลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือคนที่มีรายได้จากค่าเช่าทำเป็นคลิปเพิ่มให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ในที่นี้ให้รู้ว่าเราจะต้องมีภาระภาษีเงินได้ที่ต้องเสียเพิ่มขึ้นมานะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายจ่ายนะครับที่จะเกิดขึ้นถ้าเราอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับเห็นไหมว่าเฮ้ยพอเริ่มเรามาลง detail กันเนี่ยครับมันเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเราจะไปเจออะไรบ้างเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเห็นไหมจากก่อนหน้านี้เราฟุ้งๆเนาะเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเราแค่อยากลงทุนอสังหาเรามองทุกอย่างสวยงามไปหมดเนี่ยครับพอเราได้ข้อมูลมาพอเราเริ่มใส่รายละเอียดลงไปนะครับมันจะเห็นตัวเลขและมันจะทำให้เรานะครับช่วยตัดสินใจได้ถูกไงว่าเฮ้ยทรัพย์นี้ควรลงทุนดีไหมเงินลงทุนเท่านี้กับผลตอบแทนเท่านี้มันคุ้มค่ากันไหมเนี่ยครับผมถึงบอกไงว่า นักลงทุนที่ดีครับจะต้องลงทุนบนข้อเท็จจริงเท่านั้นนะครับนี่ไงฮะทั้งหมดนี้คือข้อเท็จจริงหมดเลยนะครับซึ่งผมต้องแอบกระซิบไว้นิดนึงนะครับว่าไอ้ค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ที่เราฟังมาในคลิปนี้ครับมันจะถูกนำไปใช้นะครับในสูตรการคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรการคำนวณหาผลตอบแทนอสังหาริมทรัพย์หรือสูตรการคำนวณต่างๆที่ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อจากนี้ไปนะครับก็ต้องฝากติดตามคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันไปนะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์การเงินการลงทุนที่จะมีออกมาทุกวันนะครับหรือสามารถติดตามผมต่อได้ทางแพลตฟอร์มอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Guru Living TikTok Guru Living นะครับแล้วไปเจอกันได้ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ